ได้กินข้าวในภาษากเกาหลีแน่สุดแล้วก็ขอแล้วขออีกได้บอโอเคเมืน่อนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคําว่ากิ่นข้าวเนาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับคำว่ากิ่นกิน,น,กนดีกว่านะก็ในภาษาเกาหลีคําว่าข้าวแมนพับเนาะพับนั่นเองแต่ว่าข้าวเนะาะยกตัวอย่างเขาจะถามว่ากิ่นข้าวแล้วหวากินข้าวแล้วบอเนาะเขาจะถามว่าพับบอก็เสย พับบอกกอยอันนี้ภาษาวาเด้อพับบอกกออันนี้คือคนณสนิทกันพับบอกกอซกินข้าวละอ่างสชนเนาคนณสนิทกันแฟนกันมู่กันอย่างสินเนาะแต่คันนี้กรณีสุภาพาึ้ินมานี้นึงก็พับบอกกอซยวับบอกกอยกินข้าวละบ่เนาะแต่เวลาตอเด็ตอบตรงไหนเนาะเน่พับบอกกอซเยเพับบอกอซยโดยกินข้าวแล้วอย่างประมาณนี้คือการกินข้าวเนาะแต่มันก็จะมีอีกกินข้าวเศร้าข้าวสวยข้าวแรงเนาะเขาจะใส่คำเวลามาแทนยกอยาางเชช้มมนอิสวยิม แหล่งเนาะก็คือชอนยกแม่บอกแล้วน่าจะใส่คำพวกนี้มาใส่ข้างหน้าแลยถามว่ากิ่นละหวานยกตัวอย่างกินข้าวสาละหวานเนี่ยอาชิมมอก็เสียอาชิมมอก็เสียกินข้าวสาละหวานสองชอมชิมมอก็เสียวชอมชิมมอก็เสียกินข้าวสวยละหวานและสามเนาะชอนยกมอกก็เสียวชอนยกบอกก็เสียกินข้าวแรงละหวานเนาะเซิรงวิธีต่อตอบอันเก่านั่นแหละเพียงแต่น้ำเสียงโบได้เป็นเสียงยกแต่จะเป็นเสียงโยนั่นเองเนาะอ่ากะ อ่าววัในี้จาะนอว่าเป็นสิ่งที่น้องอยากูบบอเนาะแต่กัหวงว่าจะเป็นประโยชน์เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย Bye.